คลิปนี้นะคะพี่พายก็ได้มีโอกาสมาเล่นกับพี่เอ็มบูอีกแล้วนะคะพี่เอ็มบูตำนานสายฟรีที่น้องๆรู้จักกันนั่นแหละพอดีว่าพี่เอ็มบูเนี่ยต้องดันงานลูกค้านะคะให้ติดแกนเนาะแต้ม 8,400 นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่พายจะช่วยพี่เอ็มติดแกนไหมในคืนนี้ หรือว่าพี่พายจะมาเป็นภาระพี่เอ็มแทนกันแน่เนี่ยก็มาดูคลิปกันเลยนะคะทีมพี่พายรับงานดันแรงนะคะแรงใหญ่แรงสีรับหมดเลยนะคะถ้าสนใจทักส่วนตัวมาคุยราคากับพี่พายได้นะคิวว่างอยู่นะครับทักส่วนตัวได้เลย
เดี๋ยวกลับบ้านยัง
แอดโบนัสฝันดีหงาอเจ้า
ว่าจะไม่ได้กินข้าวนะ
โอ้ยอย่าลาดกูนะ
อยู่ห้องซ้ายเลยน่ะ
เท่าไหร่
อยู่ไหนสองตัวดีกว่า
โหจะเจ็บทุกตัวตัวละเม็ดเลยอ่ะ
สองตัวนี่มา อุ้ยนี่ปีนโอ้โห
พอ
โอ้ย
รอเนี่ย
มึงฆ่ากูเถอะ
มันขับรถใส่เลยอ่ะพี่
ใช่มันขับรถใส่เลยอ่ะ
โดดออกมา
ขับรถหนีแล้วขโมยรถมัน
ผมสับสไนไม่ค่อยคุยเลยครับ
ดูมันขี่รถหน้า
ยังไม่พัง
ไงมันยังไม่หมด
ผมแชร์ให้พี่ผมแชร์ให้พี่อยู่นะผมแชร์ให้พี่โบ
ไปตรงนั้น
ครับ
ที่หายผมไม่มีเกาะด้วย โอ้ยสี่ตัวเลยหน้าผมเนี่ย
โอ้โหหน้าพาย โอ้ย นักครัวครับ
โอ้ยช่วยไม่ได้
ไม่มีไอบอล
มาแล้วเพียม
เที่ยวอีกแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว ไหนอะไรวะเล่นกับเพื่อนเล่นกับพี่เล่นกับน้อง เล่นกับผู้บ่าวอะไรประมาณเนี้ย
จะพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
สามตัว โหเมื่อกี้วิ่งหลุดวิ่งหลุดแล้วน่ะ
ทำไมตรงนี้มันเยอะจังอ่ะ
เต็มเลย
ไม่เฉยฉายเลยมันลงมาแล้ว
ขี่ตัวกันใส่ หน้า
ได้ตาพี่เอ็มกี่ตัว
โอ้ มารอบที่ร้าน
เฮ้ย
สามตัวเท่าเดิม ตอนนี้ไม่ตายได้ไงวะ โอ้โอ้โอ้
โอ้
เจอพี่จริงๆ
นะ
อ้าวผิดแล้วหรอ
กี่ตัว
โดนเลยครับหัวแตกเฉยโอ้ยนั่นเมื่อกี้กำลังอ่านเมื่อกี้หันไปอ่านคอมเมนต์พอดี
เกมกำลังว่าอะไรเมื่อกี้
อ๋อ ไอบอล
น็อกพี่น็อกน็อกน็อกมีอีกนะ
สวยสวยสวย
หนึ่ง
เป็นงานเป็นงาน
เป็นงอน
เป็นงานด้วยโอ้โหแต่บอลเยอะที่ไหน เจกระทะฟัน
เย็นพี่
ใช่ลงแล้ว
น็อกพี่ไอ้ตรงนั้นน่ะน็อก
สองตัวเลย
น็อกหนึ่งพี่
น้องอีกหนึ่ง
ครับ
เราต้องวิ่งไปหามันอ่ะโอ้ยพี่เลย
วิ่งไหลไปมันถึงอะ
พี่ก็อย่าไปหาเปิดมันก็พอนะ
เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยชอบทำผู้หญิงเหรอ
ทีมเอ้ยอย่ามา
อ่า
อันนี้อันนี้ไม่ปั๊มอันนี้ไม่ปั๊มอันนี้จริงจัง
อันนี้คา เจอคาสวนเมื่อล่ะมันยืนทำอะไรอะ ทำไมเราสู้มันไม่ได้ ที่อยากเล่นนะ แพ้คา
ตาย
จ้า
ข้างบนด้วยเลย
มันสี่ตัวเลยผมยิงดาวไปสอง ได้พี่พายเล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลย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 
น่าจะเจ็บไปเลยตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยตัวเดียว
น็อก น็อกน็อกน็อก
เอาพี่พี่
น็อกน็อก
ใครคือตัวชุบ
ใครไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้ใครไม่รู้
พี่พาย
กู ชิบหายแล้ว
ไม่มีเหรียญแล้ว
วงเลยเข้าวงเลย
ได้เจอแล้ว
โอ้ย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 
ระวัง สองตัวนี้ไง แค่สองตัวข้างล่างสองตัวพี่ไอวอน
น็อกหนึ่ง
ตาย เนาะ เก็บอยู่พี่
น็อกมันน็อกอ่ะ มันน็อกมันน็อกช่วยเพื่อนอยู่สวย
ปืนนิ่ง
แกนแล้วพี่เอ็มของพี่เอ็มแกนละ